สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มของเราจะมานำเสนอ Neuro-Fuzzy System for Gold Stock Forecasting ครับ โดย Pain Point คือ ความเสี่ยงในการลงทุนหุ้นทองคำและขาดความรู้ในการลงทุนหุ้นทองคำครับ ต่อไปนะครับจะเป็น Architecture of Neuro-Fuzzy System for Gold Stock Forecasting นะครับ ในส่วนนี้นะครับจะมีทั้งหมด สอง ส่วนด้วยกัน โดยเริ่มที่ Prediction และ Pre-processing นะครับ โดย Prediction นะครับจะมี Input เข้ามานะครับ โดย Input ที่เรานำเข้านะครับ จะมีตัวแปรทั้งหมด สี่ ตัวแปร โดยเริ่มที่ตัวแปรแรกคือ Open ตัวแปรที่ สอง คือ Low ตัวแปรที่ สาม คือ High และตัวแปรที่ สี่ คือ Close นะครับ เมื่อนำเข้า Input เข้าไปที่ Fuzzification Module นะครับ จะได้ Fuzzy Input ซึ่งนำเข้าไปที่ Fuzzy Inference Engine นะครับ ในส่วนนี้นะครับ จะใช้ Fuzzy Rule Base เข้ามาประมวลผล ซึ่งใน Fuzzy Rule Base นะครับ จะอยู่ในส่วนของ Pre-processing นะครับ ใน Pre-processing นะครับ ประกอบไปด้วย Data Set นะครับ ที่เราได้เตรียมไว้ และเราจะนำไป train Data เมื่อ train เสร็จนะครับ จะนำเข้าไปที่ Neural Network ซึ่งเป็นโมเดลนะครับ และส่งเข้าไปที่ Fuzzy Rule Base ต่อไปนะครับ กลับไปที่ Fuzzy Inference Engine นะครับ เมื่อมีการประมวลผลจาก Fuzzy Rule Base จะได้ Fuzzy Output ออกมา เมื่อนำเข้าไปที่ Defuzzification Model จะได้ Output ที่ชื่อว่า Cross เอฟ ซี ออกมาครับ ต่อไปนะครับจะเป็นในหัวข้อของ Define Input Output Linguistic Variable นะครับ ในส่วนของ Input นะครับ เราจะมี Open Open นะครับ จะเป็นราคาเปิดของทองคำที่ทำการซื้อขายครั้งแรกในช่วงวันซื้อขายที่กำหนด ต่อไปครับตัวแปรของ Low นะครับ ก็คือราคาต่ำสุดที่ทองคำมีการซื้อขายในช่วงเวลาหนึ่ง ต่อไปนะครับ ตัวแปรของ High นะครับ จะเป็นราคาสูงสุดที่ทองคำมีการซื้อขายในช่วงเวลาหนึ่ง ต่อไปนะครับจะเป็นตัวแปรของ Close นะครับ Close นะครับ จะเป็นราคาปิดของทองคำที่ทำการซื้อขายครั้งสุดท้ายในชั่วโมงการซื้อขายครับ ต่อไปครับน่าจะเป็นส่วนของ Output นะครับ ในส่วนของ Output ที่ได้ออกมานะครับ จะเป็น Close เอฟ ซี นะครับ ราคาปิดทองก็คือราคาปิดทองคำที่ทำการซื้อขายครั้งสุดท้ายในชั่วโมงการซื้อขายครับ ต่อไปนะครับจะเป็นส่วนของ Define Fuzzy Set นะครับ โดยเริ่มที่ Open นะครับ Open จะมีค่า Fuzzy Set สี่ ค่า คือ สูงขึ้นมาก ไม่เปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงนิดหน่อย และลดลงครับ ต่อไปนะครับจะเป็นส่วนของ High นะครับ High นะครับจะมี Fuzzy Set สาม ค่า คือ ค่อนข้างสูง สูงมาก และสูงติดเพดาน ต่อไปนะครับจะเป็น Low นะครับ ในส่วนของ Low นะครับจะมี Fuzzy Set สาม ค่า คือ ค่อนข้างต่ำ ต่ำมาก ต่ำติดพื้น ต่อไปนะครับจะเป็นส่วนของ Close นะครับ Close นะครับ ก็จะมี Fuzzy Set สาม ค่า คือสูงขึ้น ไม่เปลี่ยนแปลง ลดลง ต่อไปนะครับจะเป็นหัวข้อของ Defense Fuzzy Rule นะครับ โดยมีกฎทั้งหมด หนึ่งร้อยแปด กฎนะครับ โดยกฎข้อแรกนะครับ ถ้า Open สูงขึ้นมากและ High ค่อนข้างสูง และ Low ค่อนข้างต่ำ และ Cross สูงขึ้น ผลลัพธ์ของ Cross เอฟ ซี จะเป็น out หนึ่ง เอ็ม เอฟ หนึ่ง ครับ ต่อไปนะครับ ถ้า Open สูงขึ้นมาก และ High ค่อนข้างสูง และ Low ค่อนข้างต่ำ และ Cross ไม่เปลี่ยนแปลง ผลลัพธ์ของ Cross เอฟ ซี จะเป็น out หนึ่ง เอ็ม เอฟ สอง ครับ ต่อไปนะครับ กฎข้อที่ สาม นะครับ ถ้า ถ้า Open สูงขึ้นมาก และ High ค่อนข้างสูง และ Low ค่อนข้างต่ำ และ Cross ลดลง ผลลัพธ์ของ Cross เอฟ ซี จะเป็น out หนึ่ง เอ็ม เอฟ สาม นะครับ มันก็จะไล่กฎแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงกฎที่ หนึ่งร้อยแปด นะครับ คือถ้า Open ลดลง และ High สูงติดเพดาน และ Low ต่ำติดพื้น และ Cross ลดลง ผลลัพธ์ของ Cross เอฟ ซี จะเป็น out หนึ่ง เอ็ม เอฟ หนึ่งศูนย์แปด ครับ
ต่อมาจะเป็นส่วนของ Demo นะครับ เลือก Import Data เลือก Data Stock Go ของเรา เปลี่ยน Table เป็น Numeric Matrix เลือกค่าที่เราต้องการจะใช้นะครับ แล้ว Import Import แล้วจะมาอยู่ที่ Workspace นะครับ เข้าไปที่แอป เลือก Neuro Fuzzy Designer Import File from Workspace นะครับ Toggle เปลี่ยน Grid Partition นะครับ เป็น Triangle เลือกจำนวนการเทรน หนึ่งร้อย รอบ เสร็จแล้วจะเห็นว่าค่า error ไม่เกินหนึ่งนะครับ
ของกูคืออัพไฟไฟอย่างเดียวอะ
เลือกไปที่ edit fit property
อ๋อเหรอ สี่อะเดี๋ยวต้องทำเลย
อันนี้จะกำหนด input เป็นของเรานะครับ
นะ
Open High Low Close นะครับ ส่วน output จะเป็น close เอฟ ซี ต่อมาเข้าไป edit ที่ค่า open นะครับ เข้าไปอันนี้คือค่า open high low close นะครับ โดย open จะปรับเป็นสูงขึ้นมาก ไม่เปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงเล็กน้อย ลดลง ค่า high จะเป็นค่อนข้างสูง สูงมาก สูงติดเพดานนะครับ ค่า low จะเป็นค่อนข้างต่ำ ต่ำมาก ต่ำติดพื้น และโค้ดจะเป็นสูงขึ้น ไม่เปลี่ยนแปลงและลดลงนะครับ เสร็จแล้วมาดูที่ ซูกิโนะนะครับ จะได้ดู ร้อยแปด ข้อที่เราเซตไว้ ของฟัซซี่แต่ละตัวนะครับ ต่อมาจะมาลอง testing data นะครับ เข้าไป edit and fit นะครับ เปลี่ยนเป็น testing load data เลือกเป็น testing data นะครับ จะเห็นว่าค่า error ไม่เกินหนึ่งนะครับ